มาดูจังหวะนี้แผนเปิดโหม่งเกมมิ่งจังหวะนี้เปิดมานิ่มนิ่มมาดูอีกจังหวะหนึ่ง one two แล้วไปแล้วครับลิโอเนลเมสซี่แล้วเปิดโค้งๆนิ่มนิ่มมาดูอีกจังหวะหนึ่งทุกคนไปแล้วซาวินโยแตะกระชากกระชากมาสุดเส้นแล้วเปิดคอร์สเข้ามาดาวินนิ่มนิ่มมาดูอีกจังหวะหนึ่งเบิ้ลออกมาที่ไลอันกิกแล้วจังหวะนี้แต่หนึ่งทีแล้วเปิดนิ่มนิ่ม เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะทุกคนนะเป็นแผนเปิดโขกเกมมิ่งนะทุกคนนะโอ้โหบอกเลยนะทุกคนให้ทุกคนดูแผนนี้ดีๆนะเพราะว่าช่วงนี้เห็นในแรงเยอะมากนะทุกคนนะผมก็เลยลองจัดแล้วก็ลองเอามาเล่นตามกันดูนะโอ้โหถือว่าแบบโคตรดีนะทุกคนหลุดโคตรง่ายนะแต่ก่อนจะไปดูนะทุกคนนะผมฝากเพจของผมด้วยนะก็ถ้าครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามเดี๋ยวผมจะมาแจก หนึ่งพัน ทองนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะนะก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะทุกคนนะสำหรับเพจผมนะมาก็มาดูวิธีการแต่งกันก่อนนะทุกคนนะว่าเราจะแต่งยังไงนะสำหรับแผนเปิดโหม่งเกมมิ่งของเรานะทุกคนผมก็จะแต่งประมาณนี้เลยนะ ดูก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็จะตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ ให้มันตรงกับเซนเตอร์ตัวหนึ่งแบบนี้นะให้เราไปเลือกแผน สี่ สี่ สอง มาก่อนก็ได้นะทุกคนนะแล้วหลังจากนั้นมาแต่งตามนี้นะทุกคนนะให้เราแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคนนะเป็นสไตล์ Quick Counter นะ แล้ววิธีการจัดทีมล่ะควรจะยังไงผมก็จะจัดประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็เซนเตอร์ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะทุกคนก็ใช้เป็น The Destroyer คู่กับ Build Up แบบเดิมเหมือนเดิมนะทุกคนนะเหมือนกับทุกแผนก็จะประมาณนี้เลยนะดูใช้ Build Up คู่กับ The Destroyer แล้วแบ็กซ้ายที่เราไม่ได้โจมตีเราก็ควรเอาแบ็กเป็น Defensive มาแบบนี้นะทุกคนนะก็เพราะว่าเราไม่ได้เอาตรงนี้เติมอยู่แล้วนะเพราะว่าเราจะเจาะด้านขวานะส่วนด้านขวาก็ใช้เป็น Attacking Fullback แบบนี้เลยนะทุกคนนะเน้นบุกขวานะแล้วครึ่งหลังผมก็จะไปบุกซ้ายนะทุกคนนะก็ ดี เอ็ม เอฟ ก็ใช้เป็น Anchorman แบบนี้นะส่วน เอ็ม เอฟ ก็จะใช้เป็น Prolific Winger นะทุกคนก็ใช้เป็น Hole Player หรือว่า Creative Playmaker ก็ได้นะทุกคนนะแล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะใช้เป็น Attacking Fullback เหมือนกันนะทุกคนนะผมไม่มี อาร์ เอ็ม เอฟ ที่แบบมันดีเท่าแบ็คแฮมอีกแล้วนะก็เลยเอาฟิลิปลามมาเล่นนะถ้าใครมีดีกว่านี้ก็สามารถเอามาได้นะทุกคนเป็น Cross Specialist หรืออะไรก็ได้นะส่วน อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ผมก็จะใช้เป็น Cross Specialist แบบนี้นะทุกคนนะใช้เป็นเดวิดแบ็คแฮมแบบนี้นะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะแล้วก็กองหน้าสองตัวก็ใช้เป็น Fox in the Box ทั้งสองตัวเลยนะทุกคนถ้าใครไม่มี Fox in the Box ที่มันโขกดีๆก็ใช้เป็น Goal Poacher ก็ได้นะที่มันใช้หัวได้ดีนะทุกคนผมก็จะใช้เป็น Fox ทั้งสองตัวนะทุกคนเพราะว่ามันมี skill โขกนั่นเองนะทุกคนก็จะมีดาวินมี ลุยส์ซัวเรสเอาไว้สำรองนะทุกคนที่มี skill โขกนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ครึ่งแรกผมก็จะบุกด้านขวานะ แล้วก็ครึ่งหลังผมก็จะเปลี่ยนไปด้านซ้ายนะ ก็คอยดูกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็มาดูกันเลยทุกคน มาค้นหาเจอแล้วนะ มาดูฝั่งของเขากันบ้างนะทุกคน โอ้โห อะไรมันจะใจตรงกันขนาดนั้นทุกคน กดมาก็เจอแผนเปิดโหม่งเหมือนกันเลยว่ะทุกคน โอ้โห แต่ว่าของเราน่าจะสุดกว่านะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าเปิดโขกเกมมิ่งของเรานั้นมันจะโหดจะแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคน ผมก็จะไม่ได้แบบเปิดโหม่งเกมมิ่งแบบจ๋าๆนะทุกคนนะ ก็จะมีแบบหลอกเปิดบ้างแล้วก็แทงบ้างนะทุกคนก็มาดูกันเลย จังหวะนี้เกือบทันนะทุกคนเมื่อกี้นะ เราก็ไม่ต้องไปไล่บอลอะไรมากมายนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้จัดแผนให้มันแบบรับแน่นอะไรขนาดนั้นนะคนมันไม่ได้รับแน่นอะไรขนาดนั้นนะ แต่เราต้องบังคับดีๆนะทุกคนนะ ผมบอกก่อนเลยถ้าใครอยากเล่นเอาสนุกก็ได้นะทุกคน แต่จังหวะนี้เปิดมาก็โขกโอ้โหยังตีเซฟครั้งนึงเชียร์ไปก่อนเกือบโดนเลยทุกคน ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะว่าเกมรับมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เราต้องบังคับดีๆนะทุกคนนะ ถ้าจะเอาไปเล่นเอาแรงอะไรแบบนี้ก็สามารถเล่นได้นะทุกคนนะ ถ้าใครที่เล่นแบบบังคับดีๆนะ ก็มาดูกันต่อจังหวะนี้ก็เคลียร์ไว้ก่อนนะทุกคน ผมก็จะเน้นเปิดมงเป็นหลักนะ ถ้าไม่ได้แบบถ้าเขาดักแบบนี้เราค่อยแบบแทงเอานะทุกคนดูจังหวะนี้โขกแล้วใครวะทุกคนมันตัวใหญ่จังวะ ไม่รู้ว่าใครนะ ผมก็ลืมดูเหมือนกันกองหน้าเขามีใครบ้างนะเมื่อกี้นะ ก็มาดูกันต่อ ก็จะเล่นใจใจเย็นนิดนึง โอ้โหทุกคนมันมีแต่ฝั่งเขาเลยว่ะ เขาบุกซ้ายเราบุกขวานะ มันก็เลยแบบแน่นด้านนี้นะทุกคน จังหวะนี้ยังไงแทงออกมาที่ซาวินโยโดนฉกไปแล้วเข้ากลางมา ลิโอเนลเมสซี่แทงมาดูทุกคนดูจังหวะนี้เห็นไหมโหหลุดโคตรได้แต่จังหวะนี้ไปแล้วเปิดโคเกมมิ่งโรนัลโด หูย เห็นไหมทุกคนโอ้โหเวลาเราจ่ายบอลให้ เอ เอ็ม เอฟ หรือว่าให้ปีกต่ำนะเดวิดแบ็คแฮมของเรามันจะยืนโล่งๆเลยนะทุกคนนะถ้าเราใช้สไตล์ cross specialist มันจะไม่ไปไหนอยู่แล้วนะทุกคน มันจะติดเส้นรอเราอยู่แล้วนะ แต่จังหวะนี้ไปแล้วปีแลด ยังเหนียวอยู่นะทุกคน มาเราจะใจเย็นๆนะ ดูชีบอกมาวิลาโขกไว้จังหวะนี้วิวเนลเมซี่ไม่น่ารีบแทงเลยว่ะทุกคน ดูโอ้โหนิดเดียว รีบไปหน่อยนะเมื่อกี้นะ ถ้าส่งให้สั้นๆแล้ววันทูนี่หลุดแน่นอนนะทุกคนดูจังหวะนี้ไปแล้วเบิ้ลหนึ่งสองไปแล้วลิโอเนลเมซี่ทันไหมไม่ทันว่ะทุกคน ยังไงเคลียร์ออกมา ดูสวนกลับอย่างดักได้อยู่ มาฟิลรามใจเย็น ออกมาเบิ้ลหนึ่งสองแล้วแทงแบ็คแฮมแล้วแบ็คแฮมไหลออกมาเบลติเปิดโค้งมาโขกลูกนี้หื ยังไม่ได้วะทุกคนเซนเตอร์เขาสูงว่ะแต่จังหวะนี้โอ้โหหลุดแล้วโรนัลโดนิ่มๆโอ้โห โฉกได้ลูกนี้ส้มหล่นนะทุกคนโอ้โห นี่แหละทุกคนถ้าแบบเราส่งช้าหรือว่าเราแบบมัวแต่หันหน้าไม่ส่งให้ประตูเปิดทิ้งแบบนี้มันจะโดนแบบนี้ได้นะทุกคนนะก็มาดูจังหวะนี้อื้อหือดีนะเขาไม่เปิดทุกคน
Sabiendo cómo le pega, regalar el espacio es un suicidio.
ถ้าเปิดหายแน่นอนนะก็ไม่เป็นไรถือว่า เราโชค
Marcaron mal esta vez y lo terminan lamentando.
ดีไปนะทุกคนดู จังหวะนี้แทงเร็วออกมาที่แบ็คแฮมเบิ้ลเข้ากลาง
Se estira la diferencia, dos a cero es el marcador.
อีกแล้ว ทุกคน เบิ้ลนิดเดียวนะเมื่อกี้ นะดูจังหวะนี้ดูทุกคนดูเวลาบุก
Pero a cero es una diferencia pobre. El segundo gol le dio muchísima confianza.
จังหวะนี้ แทงมาที่ลูเนลเมสซี่ปาดมาโอ้โหกระตุกโอ้โหอะไร วะเนี่ยทุกคน
Muy buena reacción del arquero para salvar la pelota.
โอ้โหกระตุกเฉยเลยทุกคนดูโรนัลโด fake shot แล้วปาดมา
Allí va, tira puntapié.
ยังดักได้นะ โอ้โหไม่น่ากระตุกเลยเมื่อกี้ ถ้าไม่กระตุกก็โอกาสเข้าก็มีสูงนะทุกคน ก็มาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเปิดพุ่งพุ่งยัดยัดตามสูตรของเราเปิดพุ่งพุ่งยัดยัดแล้วโขกลูกนี้โอ้โห ใครเห็นก็ว่าเข้าทุกคน โอ้โห ดิดิเย่ด็อกบา โขกอะไรโล่งๆคนเข้าแต่บอลไม่เข้านะเมื่อกี้นะโอ้โห ดูซาวินโยดูเราก็ดักไว้นะทุกคนเราอย่าเข้านะ นี่ไงล่ะเห็นไหมเขารู้ว่าเราดักนะเขาก็เลยแบบจี้เข้ากลางนะเมื่อกี้นะ ติดเดวี่อีกแล้วอ่ะทุกคนดูไปแล้วอิเนต้าทำไงอิเนต้า double touch อย่างติด แล้วแทงสวนออกมาอีกทีนึงโอ้โหรีบไปอีกแล้วทุกคนเรา เราจะรีบลองแทงออกริมเส้นอย่างเดียวดูนะทุกคนนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะดูจังหวะนี้ไหลเข้ากลางมาแล้วเบิ้ลมาแล้วจังหวะนี้หลอกเข้ามาแล้วซัดด้วยขวา เกือบไปแล้วทุกคนเกือบได้มาอีกหนึ่งประตูนะเมื่อกี้นะ มาเรามาลุ้นลูกเตะมุมพุ่งๆยัดๆของเราตามสูตรเหมือนเดิมนะทุกคนดูลิโอเนลเมสซี่เปิดมาก็โขกลูกนี้นิ่มๆโอ้โห ได้มาสองประตูจากการโขกแล้วนะทุกคนนะถึงจะเป็นลูกเตะมุมก็เหอะนับอย่างเดียวนะทุกคนมาดูกันต่อดูจังหวะนี้เขาแทงมาริมเส้นอีกแล้วทุกคนเราก็ดักได้สบายก็หมดเวลาครึ่งแรกนะทุกคนนะก็ถือว่าได้โขกมาสองลูกนะเรายังไม่ได้เปิดเน่งๆสักครั้งเลยนะทุกคนนะก็มาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกมา ด้านซ้ายบ้างนะทุกคนก็จะเหมือนเดิมเลยทุกคนแค่ขยับ เอ็ม เอฟ แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาปีกขวาให้มันมาอยู่ปีกซ้ายแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ ประมาณนี้นะขยับแค่สี่ตัวแล้วก็เปลี่ยนเอา ปีกซ้ายปีกขวาเข้าแล้วก็ฟิลิปลามลงมาเอาดาวินขึ้นไปแบบนี้ ก็ตั้งให้มันเป็นปีกธรรมชาตินะทุกคนนะแบบนี้ แล้วขวาเราเป็นตัวรุกเราก็เปลี่ยนตัวรับเข้ามาแบบนี้นะทุกคนก็มาดูกันต่อเลยนี่คือวิธีการเปลี่ยนแผนแบบเร็วๆนะทุกคนนะก็พอแอดคิดไว้แล้วนะว่าแอดจะทำแบบนี้นะแอดก็เลยแบบเร็วนะทุกคนมาดูกันต่อเลยซาวินโยแทงออกมาเขาก็ยังลุกด้านซ้ายเหมือนเดิมนะแต่เราก็จะมาลุกด้านซ้ายเหมือนกันนะดูเห็นไหมเขาจะเปิดออกมาด้านซ้ายนะทุกคนเพราะว่าเขาตั้งเป็น บุกด้านซ้ายนะแต่เราก็จะไม่เข้าบอลนะทุกคนเราก็จะวิ่งประคองเอาตัวกลางหรือว่าเอาปีกไล่บอลนะมันจะได้เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นนะทุกคนดูจังหวะนี้ชนไว้ก็ออกหลังไปสบายๆนะลูกนี้นะมา ชไมเคิลเราบุกซ้ายแล้วก็ต้องเปิดไปซ้ายนะทุกคน จังหวะนี้ไลอันจิก โขกมาโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคนปีเลสเบิร์นเข้ากลางมาอย่างไงดาวินเบิร์นมาให้เพื่อนแล้วคืนหลังมา ออกมาแล้วอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าถอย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 ตุลามถอย นี่ไงล่ะก็เชียร์ไว้ก่อน
Muy altos
กดเชียร์ขึ้นหน้าแต่มันเชียร์กลับหลังเฉยเลยว่ะทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ยมา โดนเตะมุมครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน ฟิลิปลามมากันไว้นิดนึง เปิดมาลูกนี้ก็โขกไว้อย่างไงเดวี่คืนหลังมา ฟานไดออกมา เบเคนไหลมาที่ซาวิโยเข้ามาก็โดนดักดูผมจะสวนกลับนะทุกคนนะเราบุกซ้ายนะทุกคนดูทีมเราจี้ไปก่อนจี้ไปก่อนรอเพื่อนวิ่งมาที่ฟิลิปลามโอ้โห ฟิลิปลาม ไม่เอาบอลเฉยเลยทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาไม่เป็นไรนี่แหละช้าฉกไว้ได้แล้วปาดมาที่โรนัลโด โอ้โหน่าจะเปิดนะทุกคนโอ้โหมันใกล้เกินไปนะผมก็เลยไม่เปิดนะเมื่อกี้นะ อืมเสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไรทุกคนก็ได้มาสี่ประตูแล้วนะมาเรายังเหลือเวลาอีกเยอะนะทุกคนนะถ้าเขาไม่กดยอมแพ้ก่อนนะนี่ก็ล่ะดักไว้ซาวินโยเปลี่ยนออกมาโอ้โหมันลงมาทำไมตรงนี้วะทุกคนซาวินโยจังหวะนี้ไปแล้วดาวินนูเยส เขา double touch นะเมื่อกี้นะถ้าเขายิงก็อาจจะหายนะทุกคนมาดูกันต่อแทงออกมาโอ้โหแทงอะไรวะเนี่ย
Partido.
ยังไง
Frente al arco rival.
ยังไงคึงเล่นคึงเล่นอืมออกไปนะทุกคน เราน่าจะได้ทุ่มหรือเปล่าวะ ใช่ไหม โหได้ทุ่มจริงด้วยทุกคนมาไหลออกมาที่ไลออนจิกเลยลูกนี้ดูได้เปิดแน่นอนลูกนี้เปิดมาดาวินโอ้โหไม่เข้าซ้ำเข้าไว้นิ่มนิ่มโอ้โห นี่เลยทุกคนเพราะว่าปีกเรามันเยอะนะแล้วก็มีฟูลแบ็กช่วยอีกนะทุกคนนะเป็น สามสี่ ตัวนะมันก็เลยทำให้เราได้บุกแล้วก็ได้เปิดง่ายยิ่งขึ้นนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็ใช้ได้เลยนะถ้าใครเป็นสายเปิดเกมเมอร์ gaming อยู่แล้วนะทุกคนนะก็ลองไปจัดตามกันดูได้นะก็มาไหลมาซาวินโย มาแล้วทุกคนโอ้โห ครึ่งโหลแล้วไหมเนี่ยทุกคน โอ้โหตอนนี้ครึ่งโหลแล้วนะทุกคนนะมาตามหาลูกที่เจ็ดลูกที่แปดตามมาอีกนะทุกคนอันนี้ผมไม่ได้เล่นกับบอทนะทุกคนมันมีบางคอมเมนต์นะว่าหาว่าแอดเล่นกับบอทให้ทุกคนดูนะโอ้โหมันไม่ใช่บอทนะทุกคนถ้าเล่นกับบอทผมคงไม่ลงให้ทุกคนดูนะมาดูกันต่อนะทุกคนเคลียร์มาก็ออกข้างไปก่อนนะเมื่อกี้นะ ก็เป็นลูกทุ่มของฝั่งตรงข้ามนะมา ทำไงทุ่มออกมา ซาวินโยหาช่องเปิดหรือเปล่าเพื่อนเดวี่อืมเดวี่ช้าไปนิดนึงก็โดนตุลามฉกไปได้นะทุกคนเกมรับนี่ไม่ต้องพูดถึงนะตุลามนะเล่นดีมากดูจังหวะนี้วิลเนเมซี่จี้ไปก่อนเฮ้ยโรนัลโดวิ่งนี่ว่าทุกคนจังหวะนี้โอ้โห ถ้าแทงเร็วกว่านี้นะเมื่อกี้นี้โอ้โหสวยเลยทุกคนดูได้บอลอีกแล้ว เดี๋ยวจะลองไหลเข้ามา เราโจมตีทางซ้ายแล้วก็ต้องเวียงออกซ้ายนะทุกคนดูจังหวะนี้
Sí,
ไม่ได้ว่ะ
mucha más presión de los volantes y los defensores.
เปลี่ยนออกมาก็โฉกไว้โอ้โหไม่
Quieren recuperar rápido la pelota.
โดน
Es evidente que están apostando al contraataque.
นี่ไงล่ะตุ ลาม สวยแล้ววิ่งกลับหลังเลยจังหวะนี้วิ่งกลับหลังไว้ก่อนนะทุกคนดูแล้วเราเอากองกลางไล่บอลนิดนึงดูบีบสองเลยเราไม่กลัวเราสกอร์เยอะ ซาฟินโยเวียงออกมาแบบนี้แล้วทุกคน ยังไง ไหลมานี่แหละโอ้โหดักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแทงเลยครับลูกนี้แทงมาที่ดาวินมานับเจ็ดเลยลูกนี้ชิปโอ้โห ดาวินโอ้โหมันน่าจะไม่มี skill chip นะทุกคนเมื่อกี้นะ เพราะว่ามันชิปเบามากปกติมันต้องแบบชิปแรงกว่านั้นนะทุกคนนะอาจจะไม่มี skill chip นะโอ้โหเสียดายถ้าเป็นเอโต้หรือว่าเอ็มบัปเป้ที่มี skill chip นะโอ้โหสบายเลยเมื่อกี้นับเจ็ดได้เลยนะทุกคนดูจังหวะนี้ต้องนับเจ็ด ว่าจะแทงตัดหลังทุกคนไม่ได้ว่ะมาขออีกลูกดึงเถอะมาจังหวะนี้แหละไปแล้วซาวิโยไหลออกมา ไม่ทันว่ะทุกคนก็ได้แค่หกประตูเองนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับแผนเปิดโหม่งเกมมิ่งนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้นะทุกคนนะถ้าใครอยากเล่นขำๆหรือว่าเล่นเอาสนุกสนุกก็พอนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ